เอาละครับวันนี้ก็ ไม่ได้มาเล่นเกมมารีวิวเกมอะไรนะครับวันนี้ก็เป็นข่าวร้ายของผมก็แล้วกันนะฮะ เอ่อคือว่าเซิร์ฟมันหายไปหมดเลยนะฮะไม่รู้ อะไรนะฮะเอ่อสกุลจีนอะไรก็ไปหมดเลย ฮะมันกับติดตั้งเกมมาเล่นใหม่อย่างนั้นแหละ เออ เอ่อสำหรับเกมเพย์เลดเพย์เกาะล้างอะไรก็ หายหมดนะ เราก็จะมาทำใหม่อะไรก็ คงจะเป็นคลิปหน้า คลิปนี้ก็ แค่มา พูดให้ฟังเฉยๆนะครับว่าเป็นข่าวร้ายอะไรก็ว่ากันไป เอ่อ ตั้งชื่อว่า
โอ้เบื่อหลายว่ะ อาจารย์เรียกก็เรียกถูกคนคัก
เอ่อ
อือ
เอ่อผมก็จะตั้งชื่อเป็น MARK Gamr เหมือนเดิม มอนก็เปิดประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ skin ก็ เอา skin ตัวใหม่แล้วกัน อ่ะเอาตัวนี้แล้วกัน อ่าฮะ เอาตัวนี้ ตัวใหม่เลย หมุนหันหน้าหันหลังเร็วก็ นี่ก็จะเป็น ตัวบวกนะครับเป็นเป้าอะไรก็นี่จำอะไรกระโดดอะไรไม่รู้ นี่ก็จะเป็นแสง อ้าว อ่าก็คงจะปรับเท่านี้ อ๋อ สำหรับปุ่มก็เล็กลง เอาเท่านี้แหละ เราก็จะมา รีวิวเลยแล้วกัน ลองดูนะฮะ ก็ แหลกอยู่นิดนึง เอาละฮะ ก็จะทำอะไรดีวะ มันก็อัปเดตนะฮะมา คือ สามารถปากวดเร็วได้นะฮะ สามารถปรากฏเร็วๆได้ แล้วก็สโนว์บอล เสียงเบาไปปะ อ่าฮะ อืม เร็ว ก็อะไรอีกวะ อ่าฮะ มันก็จะอัปเดตขึ้นมาอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าปรากฏใส่พวก monster เนี่ย เนี่ย อ๋อเฮ้ย มันไม่ตายวะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยู่โรงเรียน อันนี้อะไรวะ มันจะอัปเดตก็คือถ้าเราปาขวดอะไรใส่มอนมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ผมยาหายตัวอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ ฮะมันก็จะกระโดดฝูง เป็นกระต่ายตาแดง อันไหนวะ อ๋อไม่ใช่ ปรากฏมุมหัว เอา ไปเถอะ นะมันก็จะอัปเดตคือถ้าปรากฏใส่ พวกมอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเอ่อไปตามนั้นแหละเหมือนกับ คนเราเนี่ยแหละฮะ ก็ กวดยามไม่รู้มัน เยอะอะไรนักหนาเนาะ เอาเท่านี้แล้วกัน
กินข้าว
สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะบีแล้วก็คอมเมนต์ได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ skin ก็เปลี่ยนมาใหม่ เอ่อใหม่ทุกอย่าง map เมือบอะไรก็เปลี่ยนไปหมดนะฮะ channel ก็ไม่เปลี่ยนนะเรา channel นี้เหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ